กิจกรรมมาใหม่ได้เสือดำสัตว์เลี้ยง P สอง ฟรีๆนะครับ ใครไม่ทำกิจกรรมนี้บอกเลยว่าพลาด ทำยังไงไปดูกัน เอาละครับ สวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Last Chaos Classic สองพันห้า ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตกิจกรรมเล็กๆน้อยๆเนาะแต่ว่าของรางวัลเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยเป็นเสือดำนะครับ กิจกรรมนี้ที่เขาจะแจก คือกิจกรรมอะไรนะครับ ก็คือกิจกรรมแจกเสือดำเนาะแล้วทำยังไงถึงจะได้มันมา ขออธิบายก่อนว่ากิจกรรมนี้มันอยู่จนถึงที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบแปดนะครับใครใครดูคลิปนี้แล้วก็รีบมาเก็บนะครับผมวิธีการเก็บก็ออกมาหาตีนะ ออกมาหาตีตัว Black Tiger ตัวเนี้ยแล้วมันจะได้เนื้อแล้วได้เนื้อเอาไปทำยังไงนะครับผมได้เนื้อแล้วก็เอาไปแลกเนาะเดี๋ยวผมไปลองไปแลกให้ดู เราต้องกลับไปในเมืองก่อนเนาะเพื่อไปแลก จากนั้นให้เรามาที่ตัว เอ็น พี ซี ร้านขายไอเทมนะครับ ก็เป็น เอ็น พี ซี ร้านขายไอเทมตัวเนี้ยเนี่ย แล้วก็ให้เราซื้อกล่อง Lucky Gacha ตัวอีเวนต์ตัวนี้มานะครับผม เนี่ยให้ซื้อมาให้ซื้อมาแล้วก็มันจะใช้ ตัวเนื้อตัวเนี้ย เห็นปะ เนื้อเสือตัวเนี้ย ในการเปิดนะครับผมหนึ่งกล่องต่อสิบห้าชิ้นเนาะ เนี่ยใช้สิบห้าชิ้นต่อต่อหนึ่งกล่อง ใช้สิบห้าชิ้นในการเปิดต่อหนึ่งกล่องนะครับ นี่ก็เป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆเนาะแต่ว่าของเนี่ยคุ้มค่ามากเนี่ยผมเปิดได้เสือดำมาแล้วมันคุ้มนะ มันค่อนข้างที่จะดีผมได้ยินมาว่าพอปเสือดำตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะแต่ถ้ามันเหมือน patch อื่นมันเหมือนเซิร์ฟอื่นอะนะมันก็ไม่ธรรมดาแหละมันจะมี buff ตีไวอะไรพวกเนี้ยแล้วก็ที่สำคัญได้ยินมาว่าเสือดำมีสามร่างนะครับผมไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่มีข้อมูล <laughs> ว่าจริงหรือไม่จริงสำหรับคลิปนี้ก็อัปเดตเล็กๆน้อยๆเนาะ สำหรับใครที่เล่นแล้วยังไม่รู้ว่ากิจกรรมเนี้ยมันดีแค่ไหนเนี่ยไม่ควรพลาดนะจริงๆสำหรับคลิปนี้เลยสำหรับใครที่ไม่รู้ว่ามีกิจกรรมนี้นะครับก็ วันนี้ก็วันที่หนึ่งแล้วคนก็มาตีกันเยอะแยะเลยแล้วก็ อย่าลืมซื้อ M กันด้วยนะ ซื้อ M กันดองๆไว้เพื่อเอาไว้ซื้อกล่องกาชาสำหรับใครที่ขยันเก็บเนื้อเนี่ยมันจะใช้ M ในการเปิดเยอะนะครับถามว่าคุ้มไหมมันคุ้มมากๆเลยเนี่ยผมดวงดีหน่อยผมเปิดได้แล้วผมเปิดประมาณร้อยกล่องผมก็ได้แล้วอ่ะใครมีดวงหน่อยก็จะได้เร็วหน่อยใครไม่มีดวงก็ก็สู้ต่อไปครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตกิจกรรมเล็กๆน้อยๆเนาะค่อนข้างที่จะคุ้มจริงๆมันมีกิจกรรมอีกตัวหนึ่งแหละทางเพจเขาก็ประกาศไว้อยู่สำหรับใครไม่รู้ก็ไปติดตามเพจไว้นะเดี๋ยวผมจะแสดงเพจหรือแปะลิงก์เพจไว้ให้นะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหรืออัปเดตกิจกรรมใหม่ๆเนาะสำหรับใครที่ไม่รู้อะไรเนาะผมก็จะทำคลิปอัปเดตกิจกรรมมาให้เรื่อยๆเนาะทางเซิร์ฟเขาอัปเดตกิจกรรมอะไรบ้างนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ